ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ พอดีจะถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ จากช่องนะครับจารย์โจนะครับซึ่งก็เป็นช่องครับในการที่จะถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับ ความเป็นอยู่นะครับของชีวิตชาวอีสานนะครับแล้วก็การอยู่การกินนะครับแล้วก็ความเชื่อความศรัทธาศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมประเพณีนะครับ แล้วก็ ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับสินค้าต่างๆ โอท็อปนะครับแล้วก็การดำรงชีวิตนะครับของ บ้านเรานะครับแล้วก็ เกี่ยวกับ แนวความรู้แนวความคิดต่างๆครับซึ่งทางช่องนะครับจารย์โจก็เป็นช่องหนึ่งนะครับน้องใหม่นะครับ ก็ยังไม่เติบโตเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีการอัดคลิปวิดีโอก็ยังไม่เยอะนะครับส่วนมากก็ อัดยังไม่ได้เน้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้นะครับทาง จารย์โจนะครับก็ได้ จะมาแนะนำนะครับว่าจารย์โจนี้นะครับมีวัตถุมงคลหรือว่าแขวนพระองค์ไหนบ้างนะครับ ซึ่งก็จะสลับแขวนกันแบบว่าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับ ซึ่งก็จะมีประมาณพวงสองพวงหรือสามพวงนะครับซึ่งก็ แล้วแต่ความสะดวกนะครับวันนี้นะครับก็เลยมา พบปะกับ เอฟ ซี นะครับที่คอยติดตามนะครับที่ให้กำลังใจหรือว่ากดไลค์กดแชร์นะครับช่องจารย์โจนะครับ ในการที่จะ นำเรื่องราวหรือ มาแนะนำวัตถุมงคลนะครับวันนี้นะครับก็คือจริงๆก็คือมาแนะนำวัตถุมงคลนะครับเพื่อเป็นแนวทางว่าคน ที่สนใจเนาะสนใจว่าวัตถุมงคลเอ๊ะจะแนะนำพระองค์รูปไหนดีต้องขออนุญาตนะครับทานกาแฟแป๊บหนึ่งครับ ก็เลยมาแนะนำเผื่อเป็น แนวทางนะครับหรือผู้ที่ผู้ที่สนใจวัตถุมงคลนะครับก็อาจจะเป็นแนวทางในการสะสมได้นะครับ ซึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มีไม่ไม่เยอะนะครับเพราะว่า นะครับอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า นำนำมาจากรถนะครับนำมาจากรถแล้วก็ ไม่ได้นำมาถ่ายทั้งหมดนะครับส่วนมากก็จะอยู่บนหิ้งพระนะครับ ซึ่งจะขอแนะนำก่อนนะครับแนะนำก่อนก็คืออยู่ตรงในในพานนะครับ นี่ครับพอดีอยู่ในอยู่ในรถนะครับก็เลยนำมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกนะครับอันดับแรกเลยนะครับผม สำหรับคนที่สนใจในเรื่องของ พระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับจารย์โจก็จะพยายามนำคลิปต่างๆมาให้ท่านได้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็คือเหรียญของ หลวงปู่ ยาท่านอ่อนศรีนะครับยาท่านอ่อนศรีนะครับนี่รุ่นนี้ครับผม คล้ายๆออกเป็นเหรียญแบบว่าเหรียญ แบบกับเหรียญ ที่ว่ามันเงินมันทองนะครับ นะครับส่วนมากพระเกจิอาจารย์ก็สร้างเหมือนสร้างหลายหลายรูปนะครับหลายวัดนะครับ ซึ่งพุทธคุณ เน้นในเรื่องของโภคทรัพย์เพราะว่าด้านหลังนะครับก็จะมีถุงเงินถุงทองนะครับซึ่งก็มีเกจิอาจารย์ดัง ส่วนเหรียญที่เป็นต้นแบบนั้นน่าจะเป็นเหรียญของหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานเพราะว่าสร้างแล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับน่าจะหลายหมื่นนะครับถ้าเป็นเหรียญเงินหรือว่าเหรียญ นวโลหะนะครับน่าจะเป็นหลักหลัก เกือบแสนนะคิดว่านะครับน่าจะเป็นเกือบหลักแสนถ้าเป็นทองคำนี่คงคงไม่ต้องพูดถึงเนาะนะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่ยาท่านอ่อนศรีนะครับท่านก็เป็นเกจิอาจารย์นะครับสายสำเร็จลุนนะครับซึ่งก็เป็นครูบาอาจารย์ ระหว่างฝั่งประเทศลาวกับประเทศไทยนะครับ ก็เคยได้ยินว่าท่านน่าจะเกิดอยู่แถวอีสานเราแล้วก็ท่านก็เดินข้ามไปทางโน้นแล้วก็ไป กลับไปกลับมานะครับประมาณนี้นะครับซึ่งท่านก็มีอายุพรรษาสูงนะครับท่านมรณภาพเมื่ออายุ หนึ่งร้อยสิบห้าปีนะครับอยู่วัดอะไรนะ วัดบ้านด่านนะครับสปป.ลาวนะครับเป็นเหรียญที่ออกแบบได้ได้สวยนะครับผมว่านะครับลงตัวนะครับ รูปผึ้งโอ่งข้างข้างหลังก็จะเป็นยา โภคทรัพย์เนาะถุงเงินถุงทองนะครับนี่ก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ทางจารย์โจเป็น สะสมไว้นะครับเป็นเหรียญ ลงยานะครับลงยาไม่ใช่เหรียญสามกษัตริย์นะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลที่ราคายังไม่สูงครับตอนนี้ราคาก็ยังพอที่จะหาได้เพราะว่าเป็นพระเกจิ ใหม่นะครับที่สร้างยังไม่หลายปีนะครับต้องรอระยะเวลาและก็รอประสบการณ์นะครับ วันนี้ก็มาทานกาแฟก็เลยมาพบปะกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ครับถัดมานะครับถัดมาก็คือ เศรษฐีนวโกฏนะครับของหลวงปู่บุญหนาวัดป่าโสธิผลนะครับเป็นเนื้อนวโลหะนะครับซึ่งหลวงปู่บุญหนาท่านก็เป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นนะครับภูริทัตโตนะครับ ท่านก็ได้สร้างเหมือนกันนะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับอยากได้บูชาพระนวโกฏก็คือเป็น อุบาอุบาอุบาสกนะครับ แล้วก็ ที่มีความเคารพนะครับมีความศรัทธานะครับแล้วก็มี ความ เลื่อมใสนะครับในพุทธศาสนานะครับซึ่งก็เป็นอุบาสกในสมัยพระพุทธเจ้าดำรงชีวิตอยู่นะครับซึ่งก็เป็นเศรษฐีทั้งเก้านะครับซึ่งแต่ละท่านก็มี มีเอกหมายถึงว่าท่าน มีมีทรัพย์ในแต่ละด้านนะครับซึ่งก็ ท่านก็ เป็นสามารถที่จะบรรลุนะครับบรรลุเป็นพระอริยะหรือว่าพระอรหันต์นะครับซึ่งก็ เป็นเศรษฐีที่มีความฝักใฝ่ใน บุญนะครับแล้วก็ทำให้ท่านมีทรัพย์สมบัตินะครับผู้ที่บูชาท่านก็น่าจะ ได้อานิสงส์ส่วนตรงนี้นะครับเขาก็เลยสร้างเป็นพระนวโกฏก็เคยได้ยินนะครับว่าผู้ที่มีความต้องการในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับเพื่อหวังในลาภยศนะครับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับก็ บูชานะครับพระนวโกฏหรือพระเศรษฐีก็ได้นะครับ ครับอันนี้เป็นองค์นี้เป็นนวโลหะนะครับก้าวหน้านะครับอีกอย่างหนึ่ง ชื่อท่านก็เป็นก้าวหน้านะ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับก้าวหน้าในการ ทำธุรกิจต่างๆนะครับก็เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงปู่บุญนาวัดป่าโสติผลจังหวัดสกลนครนะครับนี่ท่านเป็นศิษย์ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับซึ่งเป็นพระสายปฏิบัตินะครับเป็นเนื้อนวโลหะองค์สวยงามมากนะครับผม ถัดมานะครับถัดมา องค์เล็กนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อของหลวงพ่อเกษมนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ สำนักสุสานไตรลักษณ์อยู่จังหวัดลำปางซึ่ง หลวงปู่เกษมเขมโกนะครับเป็นครูบาอาจารย์นะครับที่พระบาทสมเด็จนะครับรัชกาลที่เก้านะครับเคย เข้าไปพบนะครับแล้วก็ไปสนทนาธรรมนะครับกับหลวงพ่อเกษมนะครับแล้วก็ท่านเป็น พระนะครับที่ปฏิบัติอย่างอุกฤษนะครับหมายถึงว่าฝึกปฏิบัติในป่าช้านะครับในสุสานนะครับทำให้ท่านมีพลังจิตนะที่เข้มขลังพลังจิตที่ เวลาท่านปลุกเสกหรืออธิษฐานจิตก็จะมีพุทธคุณนะครับ บุญญฤทธิ์นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ วัตถุมงคลของท่านท่านจะเน้นในการอธิษฐานจิตนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วนะครับทางเกจิอาจารย์ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านวิทยาคมก็จะปลุกเสกด้วยคาถานะครับแต่ว่า ทางสายปฏิบัตินะครับผู้ที่มีพลังจิตหรือว่าท่านได้ฝึกจิตท่านมาดีแล้วท่านก็จะเพียงน้อมนำอธิษฐานจิตแล้วก็น้อมนำเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อมนำถึงพระพุทธเจ้านะครับเพื่อ ดึงดูดพลังนะครับ ซึมซับเข้าไปในวัตถุมงคลทำให้วัตถุมงคลชิ้นนั้นนะครับเกิดบุญญาฤทธิ์นะครับซึ่งก็เป็นวัตถุมงคลที่เข้มขลังและก็มีไม่มีวันเสื่อมนะครับเพราะว่า ปลุกเสกขึ้นมาด้วยการอธิษฐานจิตนะครับสำหรับหลวงพ่อเกษมเขมโกซึ่งก็เป็น พระนะครับที่ผมเคารพนับถือตั้งแต่ตอนเริ่มแรกเลยนะครับตั้งแต่ปีสามสิบกว่าๆนะครับก็ได้มีโอกาสได้สะสมวัตถุมงคลของท่านก็มีไม่เยอะครับก็มีองค์สององค์นะครับผมก็เป็นเกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพนะครับอันนี้เป็นนวโลหะนะครับ นะครับเนื้อนวโลหะองค์สวยนะครับ ต้องขออนุญาตวันนี้ก็ทานกาแฟไปด้วยเนาะครับ พอดีบรรยากาศอยู่ตรงอยู่ตรงโพนพอดี ถัดมานะครับอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพียงแต่ว่า เป็นรูปหล่อเบ้าทุบนะครับของหลวงปู่ยาท่านอ่อนศรีนะครับยาทานอ่อนศรีนะครับซึ่งท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ที่ผมได้เคยแนะนำเนาะเป็นเหรียญของท่านนั่นแหละครับนี่เป็นแต่แต่รุ่นนี้ก็เป็นเนื้อ เหล็กน้ำพีนะครับซึ่งเหล็กน้ำพีนะครับมีพุทธคุณในตัวแม้ว่าไม่ได้ปลุกเสกนะครับมีพุทธคุณในการลบล้างอาถรรพ์ต่างๆนะครับ ซึ่งสมัยโบราณนะครับทาง ครูบาอาจารย์หรือว่าทาง นักรบต่างๆก็จะนิยมนำเหล็กนะครับนำนำน้ำผีมาทำเป็น อาวุธนะครับ ในการที่จะปราบล้างอาถรรพ์นะครับผู้ที่อยู่ยงคงกระพันนะครับแล้วเพราะว่าในสมัยโบราณก็จะมีการเล่นคาถาอาคมสูงแล้วก็ เป็นการลบล้างอาถรรพ์สามารถที่จะทำร้ายผู้ที่มีความเหนียวคงกระพันชาตรีได้ก็เหล็กน้ำพีนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีพุทธคุณ ในตัวนะครับแล้วอีกอย่างก็ได้รับการปลูกเสกโดยเกจิอาจารย์ดังทำให้มีพุทธคุณเพิ่มขึ้นมานะครับวันนี้ก็เป็นรูปหล่อของท่านองค์สวยนะครับองค์สวยมากนะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับราคาวันนี้ทางจันโจไม่ได้นำมาให้เช่าหรือบูชาต่อนะครับเพียงแต่ว่าแนะนำเป็นแนวทางในการสะสมวัตถุมงคลนะครับ ครับผม สำหรับองค์นี้นะครับองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดวัดทรายขาวนะครับอาจารย์นองนะครับอาจารย์นองท่านก็เป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่ ทิมนะครับวัดช้างให้ซึ่งก็สร้างหลวงปู่ทวดอันโด่งดังในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับกากยายักษ์แล้วก็มีว่านร้อยแปดนะครับซึ่งพระอาจารย์นองท่านก็ เป็นพระนะครับที่ร่วมในการ บทในการผสมผงนะครับสร้างวัตถุมงคลและก็สร้างหลวงปู่ทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับอันโด่งดังแล้วก็ท่านได้นำส่วนหนึ่งนะครับมาสร้างวัตถุมงคลของท่านนะครับซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น สร้างมณฑปนะครับปีสองห้าสามสี่นะครับ ราคาก็น่าจะอยู่หลักพันนะครับนี่ สำหรับหลวงปู่ทวดแล้วนะครับได้ตามความเชื่อผู้ที่มีความศรัทธาแล้วก็เคารพนะครับ แขวนวัตถุมงคลของท่านนะครับระลึกถึงบุญคุณของท่านนะครับ มีพุทธคุณในด้านแคล้วคลาดนะครับแม้ว่าไม่ได้ปลุกเสกนะครับวัตถุมงคลหรือรูปท่านไม่ได้ปลุกเสกก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าตามความเชื่อว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ลงมาจุตินะครับก็เคยได้ยินมาอย่างนั้นนะครับหลวงปู่ทวดก็เลยมีไว้นะครับ อาจจะอาจจะมีแมงหวีด้วยนะครับวันนี้อากาศดีครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น พระกิ่งนะครับพระกิ่งอุปคุตนะครับของหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูนะครับ เหนือนวโลหะนะครับสร้างร้อยแปดองค์นะครับรุ่นนี้นะครับสร้างน่าจะในปีปีห้าหนึ่งหรือห้าสองนี่แหละครับ มีการปลุกเสกหมู่แล้วก็ ปลุกเสกเดี่ยวนะครับซึ่งหลวงปู่คำบุก็ได้ปลุกเสกเดี่ยวแล้วก็มีการนำไปปลุกเสกที่วัดน่าจะเป็นวัดศรีสุดารามนะครับซึ่งก็มีเกจิอาจารย์ดังๆมาร่วมปลุกเสกหมู่นะครับทำให้วัตถุมงคลชุดนี้นะครับมีพุทธคุณนะครับครบครอบคลุมทุกด้านแล้วก็ดีทั้งนอกดีทั้งดีทั้งในก็คือการผสมมวลสารจากโลหะต่างๆนะครับที่มีอักขระเลขยันต์นะครับแล้วก็นำมาปลุกเสกนะครับ และอุปคุตนะครับพระอุปคุตท่านก็เป็น ในสายปราบมารนะครับในสายปราบมารนะครับเดี๋ยวพอดีมีสายเข้านะครับ ถัดมานะครับถัดมาก็จะ นี่ครับก็เป็น ครุฑนะครับพญาครุฑนะครับสำหรับครุฑรุ่นนี้นะครับก็เป็น น่าจะเป็น รุ่น รุ่นรุ่นสี่นะครับน่าจะเป็นรุ่นสี่ของวัดครุฑนะครับซึ่ง ครุฑนี้ท่านก็เป็นกึ่งเทพนะครับกึ่งสัตว์นะครับ แล้วก็เป็น พุทธคุณในด้านการคุ้มครองป้องกันนะครับ ขจัดสิ่งที่เป็นมงคลทั้งหลายนะครับเพราะว่าพญาครุฑนะครับท่านเขาจะนิยมนำปลา ไป ลองลองสังเกตดูไหมครับว่าตามถนนหนทางก็จะมีตรงหลักกิโลนะครับก็จะมีครุฑนะครับในแต่ละหลักเพื่อเป็นการเปิดทางนะครับการขับไล่นะครับวิญญาณชั่วร้ายนะครับก็เป็นความเชื่อนะครับซึ่งก็เป็น เทพนะครับเป็นสัตว์นะครับกึ่งเทพกึ่งสัตว์เนาะครุฑพญาครุฑนะครับซึ่งท่านก็ เป็น เป็นอมตะนะครับก็เคยต่อสู้กับพระนารายณ์เนาะตามความเชื่อต่างคนต่างไม่มีใครแพ้ใครชนะก็เลยนับถือนะครับเวลา พระนารายณ์จะ เสด็จไปที่ไหนนะครับพญาครุฑก็จะ พาไปนะครับแล้วก็พระนารายณ์ก็จะอยู่ข้างบนนะครับแต่ว่าเวลาพระนารายณ์นอนบรรทมก็จะพญาครุฑก็จะอยู่ข้างล่างนะครับนะครับซึ่งท่านก็ ท่านคงได้พรมาจาก ไม่แน่ใจว่าได้จาก พระพรหมหรือว่าพระอินทร์นะครับหรือว่า เคยเคยอ่านนะครับแต่พอดีก็ไม่ได้ไปจำตรงจุดนั้นก็เลยวันนี้ก็มาแนะนำเฉพาะเรื่องของวัตถุมงคลนะครับเป็นวัดครุฑนะครับเชิญธงเศรษฐีนะครับเหนือสามกษัตริย์นะครับ สำหรับพญาครุฑนะครับก็จะมีเกจิอาจารย์ในหลาย องค์ในหลายวัดที่สร้างและปลุกเสกเช่นพระอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองนะครับหลวงพ่อผาดนะครับวัดวัดบ้านไร่วัดไร่หรือวัดบ้านไร่จังหวัดอ่างทองนะครับแล้วก็หลวงหลวงปู่เสงนะครับหลวงปู่เสงวัดบางนานะครับซึ่งท่านก็เป็นเกจิอาจารย์เริ่มแรกนะครับที่สร้างพญาครุฑได้โด่งดังและก็มีราคาที่สูงนะครับ นะซึ่งซึ่งทางอาจารย์โจนี้ก็มีแค่เฉพาะครุฑนะครับสามสี่วัด นะครับไม่เยอะนะครับก็มีแค่วัดครุฑแล้วก็ หลวงพ่อผาดวัดบ้านกรวดนะครับหลวงพ่อดีวัด มะขามน่าจะเป็นวัดมะขามเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ พระอาจารย์วรานะครับมีไม่กี่องค์นะครับวันนี้ก็เลยมาแนะนำวัตถุมงคลที่ สะสมไว้นะครับสำหรับเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้ของพระอาจารย์ตีนะครับหลวงพ่อตีนะครับวัดหูช้างนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ ในสายของหลวงพ่อกีวัดหูช้างครับท่านก็ได้มีการสร้างนะครับเบี้ยแก้นะครับปลัดขิกตะกรุดนะครับซึ่งท่านก็มีการอาจารย์มือนะครับมีการ นำมาปลุกเสกตามตำรับโบราณนะครับซึ่งเบี้ยแก้ก็มีพุทธคุณในด้านการคุ้มครองป้องกันขจัดสิ่งอัปมงคลทั้งหลายเมตตามหานิยมนะครับพุทธคุณร้อยแปดพันประการนะครับซึ่งก็เป็นวัตถุมงคลอีก ประเภทหนึ่งนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่มีวันเสื่อมนะครับซึ่งก็เป็นที่นิยมนะครับสำหรับเบี้ยแก้นะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีพุทธคุณแล้วก็มีความนิยมก็คือเบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับและก็เช่นหลวงพ่อพักวัดบ้านโบสถ์นะครับหลวงปู่รอดวัดในโลงนะครับก็เป็นเบี้ยแก้ในสายเกจิอาจารย์ยุคเก่าที่มีราคาสูงหลักหมื่นหลักแสนนะครับสำหรับผมก็ยังมีมีไม่เยอะเนาะก็มีแค่ของหลวง หลวงปู่ตีนะครับวัดหูช้างนะครับแล้วก็หลวงพ่อเจือวัดกลางบางแก้วนะครับก็มีแค่นี้นะครับและก็ส่วนมากก็จะเป็นเบี้ยแก้ในรุ่นหลังๆนะครับซึ่งก็ส่วนมากบางรุ่นก็จะมีการนำเอาผงพุทธคุณนะครับ สิ่งมงคลต่างๆนะครับนำมาบรรจุนะครับซึ่งก็ ไม่ใช่นำประหลอดมานะครับก็เป็นเบี้ยแก้นะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับนี่ครับ ถัดมานะครับพญาครุฑนะครับนี่เป็นพญาครุฑของหลวง หลวงหลวงปู่ดีนะครับวัดมะขามจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่นเลือดขั้นมหาเศรษฐีนะครับน่าจะเป็นเลื่อนขั้นมหาเศรษฐีนะครับซึ่งท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เทพหลวงปู่ทบวัดชนแดนนะครับหลวงปู่ทบวัดช้างเผือกก็ประมาณนี้ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ทาง สายจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้ก็เลยมาแนะนำนะครับก็ คงจะประมาณนี้นะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่พัดนะครับหลวงปู่พัดอยู่แถวสำโรงนะครับ ซึ่งต้องท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเจียมนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เลยได้ไปกราบท่านมาสองสามครั้งก็ได้เหรียญท่านมา น่าจะสององค์นะครับแล้วก็ได้น้ำเต้านะครับแต่เป็นน้ำเต้าขนาดใหญ่นะครับนำมาแต่ว่าอักขระก็ น่าจะ หายหมดแล้วเพราะว่ามันเก่ามากแต่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนน่าจะอยู่ อีกร้านหนึ่งนะครับพอดีเก็บไว้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวัตถุมงคล ส่วนประเภทเครื่องรางนะครับของของขลังนะครับ ก็จะ เป็นอันนี้เป็น ประคำร้อยแปดของหลวงพ่ออุตมะนะครับอยู่จังหวัด กาญจนบุรีนะครับซึ่งหลวงพ่ออุตมะนะครับท่าน สร้างนะครับแล้วก็ ปลุกเสกนะครับ ซึ่ง ประคำนะครับมีทั้งจากงาช้างนะครับกระดูกสัตว์นะครับแล้วก็ผงพุทธคุณ แล้วก็ ไม้ต่างๆไม้มงคลต่างๆนำมากลึงนะครับเป็น ลูกกลมๆแล้วก็นำมาร้อยให้หลวงพ่ออุตตมะปลุกเสกนะครับซึ่งก็มีประสบการณ์นะครับแล้วก็คนที่นำไปบูชานำคนที่ไปติดตัวนะครับแขนรถนะครับเกิดแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเพราะว่า มีพุทธคุณร้อยแปดประการนะครับอีกอย่างนะครับ สามารถที่จะนำมาในการภาวนานะครับในการ ปลุกเสกวัตถุมงคลในการ นับนะครับเวลาเราสวดคาถาเก้าจบสิบจบหรือร้อยแปดจบเราก็สามารถที่จะนำลูกประคำนี้นะครับมานับได้นะครับซึ่งก็เป็น เกจิอาจารย์ท่านมีความชาญฉลาดในการที่จะให้คน เคารพคนศรัทธาได้น้อมนำนะครับเอา สิ่งที่คนศรัทธาแล้วก็ให้เกิดความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ให้ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมไปที่ไปในตัวนะครับ ส่วนนี้เป็นน้ำเต้านะครับของหลวงพ่อบุญนะครับวัดบ้านบางมี่นะครับบ้านบางมี่นะครับเคยไปกราบท่านนะครับก็ได้บูชามานะครับก็เป็นน้ำเต้าน่าจะน้ำเต้านำโชคนำลาภเนาะเพราะว่าน้ำเต้านี่มีการส่วนมากแล้วเขาจะไปแขวนไว้ตรงร้านค้านะครับเพื่อการค้าขายที่ร่ำรวยเนาะร่ำรวยแล้วก็ดึงดูดลูกค้าเก็บเงินเก็บทองนะครับซึ่งก็เป็นความเชื่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงได้แนะนำเฉพาะวัตถุมงคลที่ นำมาอยู่ในพานนี้นะครับส่วนว่า ข้างในก็ยังไม่ได้ นำมาให้ชมนะครับซึ่งก็ส่วนมากก็จะเป็นพญาครุฑนะครับแล้วก็พระกิ่งต่างๆนะครับแต่วันนี้ก็คงขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังจะได้มาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์หรือกดแชร์นะครับช่องจารย์โจนะครับซึ่งก็เป็นช่อง YouTube น้องใหม่เนาะครับกำลัง ทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อให้เป็นแนวทางนะครับเพื่อการผ่อนคลายเพื่อการสะสมวัตถุมงคลนะครับของผู้ที่สนใจวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ